AI CapCut สร้างโปสเตอร์อัตโนมัติให้เราได้แล้วนะทำยังไง แม่วันสอนให้แต่ก่อนจะไปฟัง มีข่าวดีจะบอกค่ะ แม่วันมีวิชา สอนสร้างตัวตนด้วย AI ใครอยากเรียนแจ้งมาได้ ใช้ AI ออกหน้ากล้องก็สร้างตัวตนได้ เรียนกับแม่วันดันช่อง ไปที่แอป CapCut นะคะ แล้วให้เพื่อนๆทำการอัปเดตให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ฟีเจอร์ใหม่มาแล้วเรียบร้อยค่ะ นั่นก็คือโปสเตอร์ AI คลิกเข้าไปเลยค่ะ โอเค อนุญาตให้ CapCut อัปโหลดรูปของคุณไหมอนุญาตค่ะ เราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ สอง แบบนะคะ นั่นก็คือสคริปต์อัจฉริยะกับสคริปต์ขั้นสูง โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสคริปต์อัจฉริยะก่อนนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆค่ะ แล้วก็สวยมากๆด้วย ตรงนี้ค่ะให้เราใส่คำอธิบายของโปสเตอร์ของเราลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่วันจะใส่ให้เป็นตัวอย่างนะ อ่าแม่วันจะพิมพ์คำนี้ลงไปนะคะ แล้วให้เราเลือกรูปค่ะ ให้เราเลือกรูปถ่ายของเรามาหนึ่งใบนะคะ แล้วกดคำว่าเพิ่ม เลือกขนาดนะคะเอ่อถ้าเป็นโปสเตอร์เนี่ยแม่วันแนะนำให้เป็นขนาดที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ จะได้โพสได้หลายแพลตฟอร์มนะ เสร็จแล้วคลิกย้อนกลับค่ะ การแสดงผลเหมือนกันนะคะ ให้ใช้ของแม่วันเนี่ยใช้เป็นเอ่อการโปรโมท แล้วก็อยู่หมวดหมู่นะคะการศึกษาอยู่แล้วนะคะใครอยู่หมวดหมู่ไหนสามารถเลือกได้เลยนะอ่ะเสร็จแล้วคลิกคำว่าสร้างค่ะ อ่ะระบบเขาก็จะทำการคำนวณมาให้เราแบบนี้นะคะ อืม ตามนี้เลย Discover ตัวนี้เลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ เราสามารถที่จะให้เขา create เพิ่มเติมได้ โดยการกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ เยอะมากๆ แล้วก็มีแต่แบบสวยๆเนี่ยค่ะ เราเลือกเลยค่ะว่าเราชอบแบบไหนแล้วเราก็กดบันทึกนะคะอ่ะยกตัวอย่างแม่วันจะเลือกตัวนี้นะอ่ะยกตัวอย่างแม่วันจะเลือกตัวนี้นะคะ แล้วให้เรากดคำว่าจะเป็นส่งออกหรือแก้ไขก็ได้ ถ้าเราแก้ไขอ่ะดูกันแก้ไขนะ เขาก็จะทำการ random แก้ไขให้เราค่ะ คลิกแก้ไขอ่าเห็นไหมคลิกแก้ไขก็คือจะมีการแก้ไข layer แล้วก็ขยับได้ค่ะ แตะที่ layer ได้เลยนะคะอ่ะเข้าใจแล้วนะคะ เห็นไหมดีมากๆเนี่ยค่ะ เราสามารถเอามาแก้ไขเพิ่มเติมได้ เราจะพิมพ์ข้อความลงไปเพิ่มก็ได้นะคะค่ะ ถ้าจะแก้ไขข้อความก็พิมพ์ตรงนี้นะคะ ก็ใส่ข้อความใหม่เข้าไปค่ะ แก้ไขสีได้ ตรงนี้ก็เป็นสี ติ๊กถูก ง่ายมากๆเลยค่ะ อ่า ตรงนี้ เราไม่เอาเราก็ลบ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เราจะใช้ตัวแม่แบบก็ได้ แม่แบบก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ แม่วันจะใช้แม่แบบตัวนี้นะคะ โอ้โฮ สวยมากๆค่ะ สวยมากๆ เห็นไหมอาตัวไหนที่เราไม่ใช้เราก็ลบ ตัวไหนที่เราใช้เราก็นำมาใช้ตรงนี้ ให้เพื่อนๆจัดวางประกอบค่ะ หรือว่าดูของแม่วันเป็นตัวอย่างได้เลยนะ จะใส่ชื่อเพิ่มนะคะ ก็คลิกตรงตัวอักษรบวกตรงนี้อะคลิกส่งออกได้เลย แล้วก็คลิกคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ